สวัสดีนะคะ กัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ Start again เริ่มต้นวันใหม่ด้วยการปฏิบัติธรรมในรูปแบบ หนึ่ง ชั่วโมง เพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา แล้วก็อาจาริยบูชานะคะ วันนี้ก็ขอน้อมกราบครูบาอาจารย์ทั้งทางโลกและทางธรรมทุกท่านด้วยความเคารพอีกครั้งนะคะ เป็นวันดีๆอีกหนึ่งวันนะคะ วันนี้ก็ สิบสี่ ตุลาคมแล้วนะคะ ปฏิทินของเดือนนี้ที่ศูนย์วิปัสสนากรรมฐานเนตรธรรมนะคะ วันนี้ก็คอร์สสิบวันเปิดวาจาแล้วนะคะ พรุ่งนี้ก็จบคอร์สแล้วนะคะ อีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญนะคะ คือเรื่องกฐินสามัคคีนะคะ ก็ขอแจ้งกำหนดการคร่าวๆอีกครั้งนะคะ ก็วันเสาร์นะคะ ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ศูนย์วิปัสสนากรรมฐานเนตรธรรมนะคะ ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีนะคะ กำหนดการคร่าวๆก็ เจ็ดโมงเช้ามีการถวายข้าวต้มข้าวยาคูแด่พระภิกษุนะคะ แล้วก็ เก้าโมงเนี่ยเป็นพิธีถวายทอดผ้ากฐินนะคะ แล้วก็ สิบโมงเป็นพิธีทางสังฆกรรม สิบเอ็ดโมงถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุ เที่ยงก็ขอเชิญชวนญาติธรรมรับประทานอาหารร่วมกันนะคะ ท่านสามารถร่วมเป็นเจ้าภาพได้ ถ้าจะต้องการนำอาหารมาก็ เป็นขอเป็นมังสวิรัตินะคะ เหมือนในคอร์สนะคะ มังสวิรัติ และท่านใดที่ต้องการร่วมบุญ สามารถโอนเงินเข้าบัญชีได้ตามเลขที่วันนี้เลยนะคะ ที่มูลนิธิเนตรธรรมธนาคารกรุงศรีอยุธยาเลขบัญชี หก สาม ศูนย์ต่อหนึ่ง เจ็ด สาม ศูนย์ แปด อุ้ยจำได้ด้วยเลยคะเนี่ย เป็นครั้งแรกนะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ เพิ่มเติมอีกนิดนะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับ ทุกท่านที่โอนเข้ามาร่วมบุญแล้วด้วยนะคะ พร้อมกับวันนี้ เอ่อ มีคนนำ เดี๋ยวนะ ชื่อคุณต้อยนะคะ นำ เขาเรียกอะไรอะ บาตร แล้วก็ที่ใส่บาตร เรียกไม่ค่อยถูกนะคะ ก็ไปถวายพระอาจารย์ไว้แล้ว ส่วนผ้า ไตรก็จะตามไปอีกทีนะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยอีกครั้งนะคะ